รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทน รายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและสาระที่น่าสนใจ ทุกวันเสาร์ช่วงสายๆแบบนี้ก็มาเจอกับเจฟฟรีย์ได้นะครับเจฟฟรีย์จะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวพร้อมด้วยอิ่มเอมกับสาระต่างๆ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดพะเยา สถานที่ที่จะพาไปนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสิบสถานที่นะครับเป็นวัดที่สวยที่สุดอุ๊ยแอบบอกไปแล้วว่าเป็นวัดนะครับรับรองนะครับว่าสถานที่นี้นะครับสมคำล่ำลือเป็นหนึ่งในสิบวัดที่สวยที่สุดในเมืองไทยจริงๆแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอดใจรอสักครู่ครับ เขาคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นทุกวันจริงๆเลยนะครับและสาเหตุหลักก็มาจากการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็การเผาป่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราทุกคนต้องหันมาช่วยกันนะครับในการดูแลธรรมชาติของเราช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็เลิกซะนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการตัดไม้แล้วก็การเผาครับ
จุดเริ่มต้นรอยยิ้มเกิดจากการแยก แยก แค่แยกขยะประโยชน์ก็คืนสู่ชุมชน
แม่แม่แยกสิแม่
แยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชน กับโครงการแยกแลกยิ้มที่ปั๊มปตทและ ดับเบิลยู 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 แยกแลกยิ้ม ดอท คอม
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน อาหารทะเลฮารุกิ
และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็เดินทางมาถึงที่พะเยาแล้ว เราอยู่กันที่วัดนันตารามนะครับวัดนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวัดที่สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นวัดที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของวัดที่สวยที่สุดในเมืองไทยของเราเป็น unseen ชิ้นหนึ่งด้วยเลยนะครับ อยู่ข้างนอกเนี่ยมองไปรอบๆเนี่ยโอ้โหก็สวยมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูข้างในครับว่าจะสวยขนาดไหน ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันนิดนึงดีกว่านะครับนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
หลวงพ่อครับคือที่นี่ความเป็นมาเป็นยังไงครับ
อ่าแต่เดิมวัดนันตารามเรามีชื่อเรียกว่าวัดจองคาเหนือได้มีผู้เลื่อมใสก็ บริจาคที่ดินซึ่งท่านเองเป็นชาวไทยใหญ่พ่อเฒ่านันตาอูวงอนันต์ ซึ่งเป็นข้าบดีชาวพม่าเป็นชาวปะโอ ก็มีความศรัทธาเลื่อมใสก็เลยรับเป็นเจ้าภาพสร้างวิหาร
อ๋อ
จองคาเหนือหลังนี้ขึ้นมา
แล้วมีอายุ ประมาณกี่ปีแล้วครับสำหรับวันนี้
สำหรับวัดนี้ไม่ทราบว่าอายุเดิม มีมานานเท่าไหร่
ครับ
ไม่มีประวัติบันทึกไว้
ครับ
แต่สำหรับพระวิหารนันตารามแห่งนี้มีอายุตอนนี้ก็ย่างเข้าเก้าสิบเอ็ดปี
และที่เห็นแบบนี้ครับเป็นศิลปะแบบไหนอะไรไงครับ
สถาปัตยกรรมรวมๆแล้วนี่ น่าจะเรียกว่าศิลปะพม่าดีกว่าอาตมาก็ยังศึกษาในส่วนนี้ยังไม่ไม่ลึกซึ้งพอ
ครับผมเพราะว่าอาจจะเมื่อก่อนนะพรมแดนของเราอาจจะคาบเกี่ยวกัน
ครับเกี่ยว
ไปไปมาๆ
อ่าใช่
อ๋อครับ
ยังไปมาหาสู่กันได้แบบเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมืองก็จะมีช่างมีอะไร
อ๋อครับผม
แล้วก็ก็มีกลุ่มคนไทยเพราะว่ากระจกบางส่วนนี่ก็จะได้ช่างจากจังหวัดลำปางซึ่งเป็นคนเมืองเมืองไทยคนไตยวนเรา
อืมครับผมก็เป็นการแบบร่วมกันสร้าง
ร่วมกันสร้าง
นะครับแล้วทีนี้นะครับมาที่นี่ครับเราควรจะ ไปชมอะไรดีครับแนะนำหน่อยครับ
อันดับแรกก็ขึ้นมากราบพระประธาน ไม้สักทอง ซึ่งก็ได้ให้ชื่อท่านว่าหลวงพ่อพุทธเมตตาประธานไม้สักทองซึ่งเป็นพระประธานที่แกะสลักจากไม้ทั้งต้นต้นเดียว
อืมโอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตสักการะอ่า ที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงนิมนต์หลวงพี่พาทัวร์นิดนึงได้ไหมครับ <laughs> ครับผมครับผมครับ
เจริญพรยินดีเดี๋ยวอาตมาพาชม
เอาละครับท่านผู้ชมเพื่อจะให้เข้ากับบรรยากาศนะครับเราก็นี่ครับเปลี่ยนเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดพื้นเมืองเหรอครับ
ชุดชุดเมืองภาคชาติพันธุ์ปะโอ ซึ่งเป็น
อ๋อ
ต้นตระกูลของพระเฒ่านันตาอูวงอนันต์
อ๋อเป็นชุดพื้นเมืองเลยครับผมแหมดีเลยครับได้เข้ากับบรรยากาศตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับวัดนันตารามตั้งอยู่ที่บ้านดอนชัยในเขตเทศบาลตำบลเชียงคำจังหวัดพะเยาเป็นวัดที่อนุรักษ์ศิลปะโบราณนะครับสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังตกแต่งด้วยลวดลายฉลุไม้อย่างสวยงามเลยตามส่วนประกอบต่างๆเช่นหน้าบันหน้าต่างหลังคาซ้อนชั้นมุงแป้นเกล็ดหรือว่ากระเบื้องไม้ที่ลดหลั่งลงตัว ตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ก็หนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือความสวยงามนะครับ อธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าศิลปะแบบพม่าอะไรเงี้ยครับมันมันดูยังไงครับ
เขาเรียกว่าสถาปัตย์นอกคือรูปทรง
ครับ
รูปทรงรูปทรงนี้เป็นชั้นลดหลั่นกันเป็นบางส่วน
อ๋อ
เป็นสัดส่วนไป
คือสังเกตจากหลังคาใช่ไหมครับ
หลังคา
ที่แบบว่ามีแบบเป็นหลายๆชั้น
หลายๆชั้นทำจากไม้ทั้งหมด ทุกอย่างแม้แต่ลายฉลุต่างๆก็จะเป็นไม้
เอาละครับไหนๆเราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินชมรอบๆนิดนึงดีกว่าครับ
ข้างหน้าของจองนี่ก็เรียกจองจองตะกาปากกา
คืออะไรฮะ
ที่ที่สำหรับอุบาสกอุบาสิกานั่งด้านหลังสุดก็เป็นจองพลา
ที่บอกว่าจองจองนี่คือคืออาคารเหรอครับ แปลว่า
จองหมายถึงอาคารสมัยโบราณเขาจะใช้ไม้รากไม้เป็นส่วนใหญ่รากไม้ไผ่ไม้ไม้สักที่ต้นใหญ่ๆเอามาผ่า
ครับ อ๋อ ใช้รากของเขา คุณผู้ชมครับ เมื่อเดินเข้าไปนะครับก็จะพบกับองค์พระประธานที่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะสลักไม้สักทอง ลงรักปิดทอง ทรงเครื่องไทยแบบไทยใหญ่ ประดิษฐานบนฐานไม้ที่ฉลุลวดลายอย่างสวยงาม โดยข้างขององค์พระประธานนะครับ ก็มีพระพุทธรูปหินขาว แล้วก็พระพุทธรูปปฏิมาประธาน ไม้สักทอง ที่ต่างเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่ทรงเครื่องแบบไทยใหญ่อย่างสมส่วนสวยงาม
จะเป็นพระพุทธรูปเกสรดอกไม้ซึ่งด้านนู้นก็จะทำจาก ดอกไม้ที่ญาติโยมมาบูชาพระ
อ๋อ
ด้านหลังก็จะเป็น ลายลายฉลุจากไม้สักแล้วก็จะมีรูปของกามเทพ
อ๋อนี่ครับ
กามเทพที่เป็นศิลปะของทางตะวันตก
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ มีคิวปิดอยู่นะฮะ
เนื่องจากว่าพ่อเฒ่านันตาอูท่านท่านเป็นข้าบดีชาวพม่าแล้วก็ รับจ้าง ให้กับบริษัทบอมเบย์ซึ่งเป็นบริษัทค้าไม้ของอังกฤษ
อ๋อ ครับผมก็เลยนำเรื่องของศิลปะ
ศิลปะผสมผสาน
มามาผสมใส่
ส่วนส่วนลวดลายประดับกระจกต่างๆก็เราก็จะเห็นที่ที่ หลายๆที่ที่เป็นวัดศิลปะแบบแบบนี้
ครับ
ก็จะมีเรื่องของการติดกระจก แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นคู่กับพระประธานไม้สักทองอายุก็พันกว่าปีเหมือนกัน
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
โอ้ใช่ข้างหลังนี้หรือเปล่าครับ ที่บอกว่ามีอายุเป็นพันปีอะครับ
อ่า อ่าใช่แล้วโยมเจริญพร
ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงพอจะทราบไหมฮะ
อ่าแต่เดิมนี่ ได้มาจากในถ้ำนะคือคือสมัยยุคโบราณเมื่อก่อนก็มีสงครามชาวบ้านก็จะนำพระพุทธรูปไป ซ่อนไว้ในถ้ำ พอพอสงครามสงบก็เอาออกมาก็จะเหลืออยู่องค์นี้องค์เดียวทางกรมศิลป์
ครับ
ก็ได้ขึ้นทะเบียนไว้เป็นพระพุทธรูปที่มีอายุพันกว่าปี
อ๋อ
สมัยเชียงแสน
ครับผม
คำว่าแสนแซ่นี่หมายถึงว่าการ ประกอบองค์พระ เหมือนสลักเหมือนกรนะจะเป็นกรหลายๆชิ้นเอามาประกอบองค์กันอย่างข้อข้อพระสอนเนาะข้อเสียง
ครับ ทำจากอะไรครับ
ทำจากเป็นเนื้อโลหะผสมนะโลหะผสมทองเหลืองแล้วก็จะแก่เงิน
ครับ
เขาเรียกเนื้อเนื้อสำริดสำริดแก่เงิน
อืม เป็นพันกว่าปีเลยครับเอาละครับเห็นบอกว่าที่นี่นอกจากองค์พระองค์นี้แล้วยังมีเรื่องของพิพิธภัณฑ์ด้วย
อ่าใช่เจริญ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องนิมนต์พาไปดูหน่อยนะครับ
ได้เจริญพร
นอกจากนั้นนะครับก็มีพิพิธภัณฑ์ธนบัตรเก่า เครื่องใช้โบราณ ผ้าลายโบราณ ภาพวาดโบราณเกี่ยวกับพระเวสสันดรอีกด้วยครับ
พระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดก
นี่มีอยู่กันกี่กี่รูปด้วยกันนะครับ
ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกันห้าภาพสังเกตจะมีคนจีนด้วยนะ
ครับ
ศิลปะร่วมสมัย และมีคัมภีร์ต่างๆที่เป็นของภาษาพม่าด้วยก็มีภาษาพื้นเมืองล้านนาเรามีแล้วก็ภาษาไทยใหญ่
ครับ ครับ
เป็นคัมภีร์เกี่ยวกับพุทธประวัติบ้างเป็นคาถาอาคมบ้าง ของสมัยเก่า รวบรวมกันส่วนเหรียญตราต่างๆก็จะอยู่ด้านนี้
อ๋อนี่มีทุกประเทศเลยฮะ
ก็น่าจะไม่ไม่ไม่ทุกประเทศจีน
อืม
พม่าลาว
ครับ
อินเดีย สิงคโปร์สหรัฐก็มี
อ๋อแล้วข้างนอกนี่คือเป็นเจดีย์เหรอครับหรือโบสถ์หรือยังไงฮะ
อ่าส่วนด้านหลังเป็นเจดีย์
ครับผม
อ่าแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นพระอุโบสถโบสถ์
อ๋ออันนี้เป็นศิลปะแบบไหนอะไรไงฮะ
ก็ผสมผสานกัน
ครับผมก็มีทั้งแบบเหนือ
ระหว่างไทยเรา เหนือ
ใช่ไหมครับพม่า
พม่าไทยใหญ่
โอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนะครับสมกับเป็นหนึ่งในสิบของวัดที่สวยที่สุดจริงๆนะครับยังไงก็ให้ทางหลวงพี่ฝากดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะแวะมา สักการะหรือว่าเยี่ยมชม
ก็ก็ขอเจริญพรแล้วก็ขอ เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีโอกาสมีเวลาในวันว่างก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมของวัดนันตารามเราซึ่งเป็นหนึ่ง ในสิบของประเทศไทย ก็จะเปิดตอนเช้าหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น ให้เยี่ยมชม
ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับแวะเข้ามานะครับถือว่าเป็นหนึ่งในอันซีนที่ห้ามพลาดเลยวันนี้ขอบคุณหลวงพี่มากครับขอบคุณนะครับ
สาธุสาธุเจริญพร
จุดเริ่มต้นรอยยิ้มเกิดจากการแยก แยก แค่แยกขยะประโยชน์ก็คืนสู่ชุมชน
โอ้โห แม่แม่แยกสิแม่
แยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชน กับโครงการแยกแลกยิ้มที่ปั๊มปตทและ ดับเบิลยู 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 แยกแลกยิ้ม ดอท คอม
สวัสดีครับ ผมเชฟประสิทธิ์จริยโยธินนะครับผม วันนี้ผมจะมาเสนอปลาแซลมอนนึ่งบ๊วยแบบออกสไตล์จีนเลย อย่างแรกหนึ่งผมต้องใช้ปลาแซลมอนนะฮะ ปลาแซลมอนเราดูไงครับว่า สดหรือดีเราต้องดูสีต้องเป็นสีส้มอ่อนๆนะครับต่อไป ผมจะเสนอเอ่อเครื่องปรุงเริ่มต้นที่ขิงซอยเห็ดหอมซอยขึ้นช่ายพริกแดงซอยบ๊วยมันหมูแข็งแล้วก็กระเทียมสับนะครับผม เครื่องปรุงก็มีเหล้าจีนนะฮะแล้วก็เป็นน้ำมันงาพริกไทยป่นผงปรุงรสซีอิ๊วดำน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทรายขาวเสร็จจากเครื่องปรุงโอเคผมจะมาหั่นปลาแซลมอนเนี่ยเราหั่นใช้สันหลังปลา วิธีการหั่นก็ไม่มีอะไรเพียงแค่หั่นตามขวางตัวฮะขวางตัวนะครับผม ต่อไปผมจะใส่เครื่องปรุงหนึ่งเหล้าจีนของผมใช้เหล้าจีนนะฮะตามโรงแรมเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหล้าจีนพริกไทยป่นนิดนึงผงปรุงรสน้ำตาลทรายน้ำมันหอยโอเคคราวนี้เราใส่หมูเส้นซอยกระเทียมสับ ขิงเส้น เห็ดหอมเส้นพริกแดงเส้นเพื่อความสวยงามขึ้นช่ายบ๊วยเค็มนะครับมันหมูเส้นน้ำสต๊อกซุปแป้งมันนิดเดียว คลุกให้ทั่ว โอเคเมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงนี้ราดลงในชิ้นปลานะครับ ต่อไปเราก็นึ่งสำคัญที่สุดนะครับการนึ่งปลาไฟเราต้องแรงต้องนะฮะต้องต้องแรง โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะครับปลาแซลมอนเสร็จแล้วเราก็โรยเพื่อความสวยงาม โรยขึ้นช่ายนะครับผมเรียบร้อยครับผมปลาแซลมอนนึ่งบ๊วยเมนูนี้ผมขอกดไลค์เลยนะครับเพื่อสุขภาพของทุกท่านนะครับผม
สนับสนุนโดยอาหารทะเลฮารุกิ
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน อาหารทะเลฮารุกิ
และตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์ก็อยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบตตี้ดูเมนซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมแต่ว่าเขาสามารถที่จะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการนำหญ้ามหัศจรรย์มาปรับใช้ในพื้นที่ทำให้ปัญหาหมดไปครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับครูนุนะครับครูนุสวัสดีครับ
ครับ
เห็นชื่อโรงเรียนนะครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้
ดูเมนครับผม
ทำไมถึงชื่อนี้ครับ
อ๋อชื่อนี้มาจากที่พระสหายของสมเด็จย่านะครับชื่อเบ็ตตี้ดูเมนนะครับมาพอดีท่านครั้งแรกเนี่ยนะครับท่านได้ให้เงินนะครับเงินทุนมาก่อสร้างนะครับโรงเรียนเบ็ตตี้ดูเมนเลยใช้ชื่อนี้ครับ
อ๋อเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านก็เลยใช้ชื่อนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าทราบมาว่าที่นี่เนี่ยประสบกับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมบ่อยเลย
ครับมีบ่อยครับผมเรื่องน้ำท่วมเพราะพื้นที่ด้วยครับสภาพปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่เพราะว่าชาวบ้านก็มีการ ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มีการเอามาก่อสร้างครับมาทำเป็นที่เกษตรก็เลยมีการพังทลายของหน้าดินสูงมากครับ
อ๋อก็คือแล้วเหมือนเป็นแบบมาอยู่ตรงแอ่งหรือเป็นหุบพอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำก็ลงมาตรงตรงนี้หมดเลย
ก็มีการปรับ ใช่ครับมันต่ำ
แล้วเป็นดินเขาเรียกดินดินใหม่ดินขุด
ครับผม
ก็ยิ่งพังทลายง่าย
ครับ
แล้วเราไปรู้จักหญ้าแฝกได้ไงครับ
เกษตรพื้นที่สูงครับได้นำความรู้นี้มาเผยแผ่นะครับให้กับโรงเรียนแล้วก็ทางโรงเรียนก็ได้ส่งคณะครูเนี่ยนะครับไป ดูงานศึกษาที่ที่เชียงเชียงใหม่ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันดีกว่าครับ
ครับเชิญครับ
อ๋อเนี่ยแหละครับปลูกแบบนี้เหรอครับ
ครับปลูกเป็นแถวครับเป็นแนวยาวครับผม
อ๋อแล้วทำไมต้องมาปลูกที่สนามบอลแบบนี้ครับ
มีการพังทลายทลายของหน้าดินตรงนี้ครับตรงผิวตรงนี้ครับก็เลยมีการ
อ๋อ
เอานำหญ้าแฝกนะครับมาปลูกเพื่อป้องกันการ
ก็คือ
พังทลาย
ไม่ให้ถนนแบบมันทรุดลงไปหรือว่าพังลงไปก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสียงบประมาณเปล่าๆ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เอาหญ้าแฝกมาปลูกนะฮะ
ปลูกเป็นแนวกั้นเลยครับผม
อ่า แล้วแบบนี้เราเริ่มปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
นี่ปลูกได้สามปีแล้วครับผม
สามปีแล้ว
บริเวณนี้ครับสามปีครับ
อ๋อแล้วปลูกแล้วเป็นไงบ้างครับ
ปลูกแล้วมีการยึดหน้าดินได้ดีครับ มันไม่พังทลายแล้ว
อันนี้คือพันธุ์อะไรยังไงฮะ
ตัวนี้นะครับเราใช้พันธุ์ศรีลังกาครับผมหญ้าแฝกพันธุ์ศรีลังกาเพราะเหมาะกับพื้นที่และก็อดทนต่อสภาพอากาศ
อ๋อ เอ๊ะแล้วอย่างนี้คือที่นี่ก็คือเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาปลูกด้วยใช่ไหมครับ
มีการส่งเสริมครับเพราะว่าให้ความรู้กับชาวบ้านอยู่นะครับปีละอย่างน้อยสองครั้งครับผม
อ๋อก็คือมาเรียนรู้ที่นี่ได้
ใช่ครับผม
รวมถึงเด็กๆก็ มีส่วนร่วมช่วยปลูกไหมฮะ
เด็กๆเด็กๆมีส่วนร่วมครับช่วยกันขยายพันธุ์ช่วยกันปลูกดูแลรักษาตลอด
อ๋อก็คือที่สนามบอลเนี่ยแหละใช่ไหมฮะคือเขาก็เห็นทุกวันแล้วก็เขาก็
ปีการศึกษา ใช่ครับผม ครับใช่
ช่วยกันซ่อมแซม
ซ่อมแซมกำจัดวัชพืชตายก็ปลูกเพิ่มอย่างเงี้ยครับซ่อมแซมไป
อ๋อ อ่ะแล้วแล้วชาวบ้านที่นำไปปลูกนี่เขาประสบความสำเร็จไหมครับหรือยังไง
ที่นำไปปลูกบางจุดก็ประสบผลสำเร็จนะครับผมแต่บางจุดก็ล้มเหลวเพราะว่าเขาใช้ยาฆ่าหญ้า ในการกำจัดวัชพืชใช่
อ๋อใช้พวก สารเคมี
คลุมดินเลยลูกคลุมดินเลยครับ
ทราบมาว่าคือนอกจากประโยชน์ของรากเขาแล้วเนี่ยใบก็มีประโยชน์ด้วยเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ใบหญ้าแฝกครับเราสามารถจะนำไปปกคลุมนะครับพื้นดินที่เราไปปลูกหญ้าปลูกผักเรานะครับผักสวนครัวครับของโรงเรียนนะครับ
อ๋อ
แล้วยังเอาไปทำปุ๋ยหมักได้อีกครับผม
อ๋อในช่วงเปิดเทอมก็จะมีแบบว่าโครงการที่น้องๆเขาทำกันใช่ไหมฮะเป็นผักสวนครัว
ครับ พืชผักสวนครัวครับ
อ๋อ
เป็นอาหารกลางวันนะครับผม
แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าหญ้าแฝกเนี่ยเอาไปแปรรูปอะไรได้บ้าง
ครับ
ปลูกหญ้าแฝกต้องปลูกยังไงครับ
วิธีการปลูกนะคะ ถ้าปลูกแบบรากเปลือยเราควรขุดดินระยะห่างกัน สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
อ้าวนี่น้องๆเป็นมัคคุเทศก์น้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
ให้ความรู้อะไรได้บ้างวันนี้
ก็ ที่พวกหนูก็จะเป็นสอนให้น้องๆว่า หญ้าแฝกเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร
อ๋อ
บอกถึงประโยชน์ต่างๆให้น้องรู้ค่ะ
โอเคเลยครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้รบกวนสอนน้องเจฟหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมคุณนุ๊กครับอย่างนี้เราก็คือเรื่องของหญ้าแฝกเราก็ไปอยู่ในรายการเรียนการสอนเลยเหรอครับ
ครับจัดไว้อยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนแล้วนะครับผมแล้วก็มีการต่อยอดด้วยครับ
อยู่ในหลักสูตร อ๋อ
จากผลิตภัณฑ์ใบหญ้าแฝกนะครับผม
ก็คือมาชมที่นี่ใช่ไหมครับมาดูว่าวิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไงประโยชน์คืออะไรแถมยังเอาไปต่อยอดนะครับไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่ก็คือ
อันนี้คือหญ้าแฝกเอามามุงหลังคาครับผมครับ
แล้วมันแล้วมันดีกว่าใช้หญ้าคาไงครับ
อันนี้มีความคงทนนะครับมากมากกว่าหญ้าคาประมาณ สองถึงสาม เท่าครับผม
ปกติหญ้าคานี่ประมาณปีต่อปี
ครับปีต่อปีครับแต่ใบหญ้าแฝกนี้ใช้ประมาณ
อันนี้
สองถึงสาม ปีได้เลยครับผม
สองสามปีเลยโอ้แหมก็ดีนะครับใช้คุ้มเลยอ่ะแล้วอย่างนี้ตรงนี้เราให้ความรู้อะไรเขาบ้างครับ
ครับผม
ค่ะ พวกหนูก็จะมาบอกน้องๆว่า รากของหญ้าแฝกเนี่ยยาวขนาดไหนว่าแล้วมันจะสามารถยึดหน้าดินยึดดินแล้วก็มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินเนี่ยค่ะอย่างเราจะปลูกหญ้าแฝกเนี่ยค่ะเราก็ปลูกให้มันเป็นแถวยาวๆไปเพื่อมันเป็นแบบเหมือนกำแพงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นวิธีการป้องกันดินในแบบธรรมชาติอีกแบบหนึ่งค่ะ
อืม อ่ามีอะไรเสริมหน่อยไหม
หญ้าแฝกนะคะ ก็จะช่วยกรองของเสียออกจากดิน เช่น สารเคมี อะไรต่างๆ ทำให้น้ำไม่เน่าเสียให้น้ำไหลผ่านไปเลี้ยงพวกพืชอื่นๆได้ค่ะ
โอ้โหอ่าเก่งมากนี่คือมัคคุเทศก์น้อยนะครับที่จะคอยให้ความรู้นะครับกับใครที่มาศึกษา
ครับ ครับ
ดูงานที่นี่
ใช่ครับผม
อืมเยี่ยมเลยถ้างั้นเดี๋ยวพาพาน้องเจฟไปดูได้ไหมครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ทำจากหญ้าแฝก
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เชิญทางนี้เลยครับผม
ไปกันครับไปเลยครับ
นี่นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของหญ้าแฝกนะคะ
อ๋อมีอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นที่รองจานหรือรองแก้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ใส่ของต่างๆ นี่ก็จะเป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่ค่ะ
อ๋อกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกระเป๋าสตางค์กระเป๋าเงินแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เห็นนะครับก็มีการส่งเสริมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตจากที่นี่จากน้องๆแล้วก็เอาไปจำหน่ายในชุมชนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมมีการส่งเสริมครับผมโดยเฉพาะน้องๆจะมีการเริ่มจากการเพาะปลูกนะครับการแยกหน่อการปลูกจะหลังจากนั้นก็จะมีชาวบ้านนะครับให้ชุมชนเนี่ยนะครับเอาไปเผยแผ่นะครับโดยเฉพาะน้องๆจะเอาไปให้ผู้ปกครองครับ
แล้วก็ความร่วมมือกันแบบนี้นะครับก็เป็นที่มาของรางวัลการส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกด้วยรู้สึกยังไงกับรางวัลนี้ครับ
รู้สึกภาคภูมิใจครับผมโดยเฉพาะนะครับได้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูนักเรียนตลอดจนถึงชาวบ้านนะครับชุมชนรอบๆนี้ก็มีมีส่วนช่วยด้วยนะครับ ก็เลยได้รางวัลนี้มาครับผม
อืมเนี่ยนะครับเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจจริงๆนะครับอ่ะสุดท้ายอยากจะให้น้องๆฝากดีกว่านะครับฝากถึงประโยชน์แล้วก็เชิญชวนให้มาปลูกหญ้าแฝกกัน
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันปลูกหญ้าแฝกนะคะ เพราะว่าหญ้าแฝกนี้ก็มีประโยชน์มากมายค่ะ สามารถป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้ แล้วก็ช่วยอุ้มน้ำหรือดูดซึมน้ำได้ค่ะ แล้วก็ใบหญ้าแฝกอะไรของหญ้าแฝกเนี่ยเราก็นำมาป้องกันแบบเอามาคลุมแปลงผักอะไรได้อีกหลายอย่างค่ะ
อืมเอาละครับวันนี้เราก็เรียกได้ว่าได้ความรู้กันแบบเต็มที่เลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางคุณครูนะครับรวมถึงน้องๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะครับได้เห็นความสำคัญของหญ้าแฝกรวมถึงนะครับได้เห็นความสวยงามของวัดนันตารามสวยสมคำล่ำลือจริงๆว่าแต่ว่าวันนี้เราใช้ระยะทางไปเท่าไหร่ไปตรวจสอบกันนิดนึงดีกว่าครับ และนั่นก็เป็นระยะทางที่เราใช้ไปทั้งหมดในวันนี้นะครับและใครที่มีรูปแบบของการประหยัดพลังงานนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับรูปแบบไหนที่ถูกใจคณะกรรมการของเราที่สุดก็รับของรางวัลเล็กๆน้อยๆไปเลยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับสุดท้ายฝากไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยกันนะครับลดโลกร้อนทุกคนทำได้เริ่มทำเถอะครับวันนี้สวัสดีครับ